ติดตามข่าวเที่ยง NBT News กันต่อนะครับ กิจกรรมของคณะแรลลี่การกุศล Gumball 3000 วันนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการเดินทางนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมที่สนามฟุตบอลลอยน้ำ Unseen Thailand บนเกาะปันหยีจังหวัดพังงา ไปติดตามบรรยากาศกับคุณณัฐวรรณ มังคตะนะครับ รายงานสดมาจากที่นั่นนะครับ คุณณัฐวรรณเชิญครับ
ค่ะทั้งสองท่านคะเยาวชนบนเกาะปันหยีต่างก็ตั้งตารอการมาเยือนของคณะ Gumball 3000 ที่จะมาฝึกสอนทักษะการเล่นฟุตบอลระดับมืออาชีพให้กับพวกเขา ก่อนที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลการกุศลกันระหว่างทีม Gumball 3000 และเยาวชนท้องถิ่นอย่างปันหยี FC ค่ะ สำหรับการมาเยือนของคณะแรลลี่ Gumball 3000 ในครั้งนี้นะคะก็ทำให้เด็กๆในชุมชน รวมทั้งครูผู้ฝึกสอนรู้สึกตื่นเต้นมาก ต่างก็ตั้งตารอที่จะได้เรียนรู้ทักษะฟุตบอลจากนักฟุตบอลมืออาชีพระดับโลก โดยเฉพาะการฝึกยิงจุดโทษนะคะ นอกจากนี้ยังรู้สึกดีใจมากด้วยที่ได้รับมอบทุนการศึกษาจากคณะแรลลี่ รวมทั้งอุปกรณ์การกีฬาต่างๆ เนื่องจากทางโรงเรียนเกาะปันหยีเองก็ยังขาดแคลนอุปกรณ์การกีฬาอยู่พอสมควรค่ะขณะที่ทางด้านของเด็กๆสโมสรปันหยี FC ต่างก็ตั้งตารอที่จะได้ปะทะฝีแข้งกับนักฟุตบอลจากทีม Gumball 3000 โดยบอกว่าวันนี้เนี่ยพกความมั่นใจมา 100% เลยค่ะ
รู้สึกยินดีมากๆนะครับ เพราะว่าโรงเรียนก็ยังมี ความขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์กีฬา แล้วก็การ สนับสนุนนะครับในการเล่นกีฬาชนิดต่างๆนะครับ ก็วันนี้ที่พี่ๆมาเยือนแล้วก็ รู้ข่าวมาว่ามอบใช่ไหมครับเป็นอุปกรณ์แล้วก็ทุนการศึกษาก็ดีใจแทนนักเรียนครับ
แล้วน้องๆตื่นเต้นดีใจไหมที่วันนี้จะได้ลงแข่งปะทะฝีแข้งกับพี่ๆเขา
ดีใจครับ
แล้วเรามั่นใจแค่ไหน
มั่นใจ 100% ครับ
มั่นใจ 100%
ขณะที่ชาวบ้านของเกาะปันหยีเองนะคะ ต่างก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นและดีใจมาก ที่ทางคณะแรลลี่ได้เลือกเกาะปันหยีเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทาง พร้อมทั้งมอบเงินทุนในการซ่อมแซมสนามฟุตบอลลอยน้ำซึ่งก็ถือว่าเป็นจุด unseen ของนักท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยม อีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กับประชาชนบนเกาะปันหยีได้อีกด้วยค่ะ
ขอบคุณที่มีกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆก็ช่วยหนึ่งแหละก็คือช่วยเปิดการท่องเที่ยว แล้วเพราะเราพร้อมที่จะมีสนามฟุตบอลตัวใหม่ ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในซีซั่นหน้า ก็คือไฮหน้า ดีใจมากค่ะที่มี อะไรดีๆ ให้เราดูแบบเนี้ยแล้วก็แบบมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นอ่ะแล้ววันนี้คือทั้งฝนทั้งลมแต่เราตื่นเต้นมากกับทีมงานที่มาแล้วก็คณะที่มาตรงนี้ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับกิจกรรมช่วงบ่ายวันนี้ นอกจากจะมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีม Gumball 3000 กับทีมเยาวชนท้องถิ่นสโมสรปันหยีแล้ว ยังมีการโชว์ลีลาฟุตบอลฟรีสไตล์จากแชมป์โลกฟุตบอลฟรีสไตล์ชองกานิเย่ซึ่งมีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียกว่า 23 ล้านคน นอกจากนี้ทีม Gumball 3000 ยังจะมอบเงินทุนนะคะสำหรับซ่อมแซมปรับปรุงสนามฟุตบอลลอยน้ำและสนับสนุนโครงการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ รวมทั้งแจกอุปกรณ์การกีฬาให้กับน้องๆอีกด้วยส่วนสนามฟุตบอลลอยน้ำบนเกาะปันหยีเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง unseen เมืองไทยที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฟุตบอลโลกในปี 1986 ค่ะ โดยได้เกิดมาจากความตั้งใจของเด็กๆในชุมชน และทำให้เยาวชนบนเกาะปันหยีคว้าแชมป์มาได้แล้วหลายรายการด้วยกันค่ะ ความตื่นเต้นดีใจของชาวบ้านรวมไปถึงเยาวชนบนเกาะปันหยีเนี่ยแทบจะเปล่งประกายออกมาทางสายตาเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าพวกเขาเองต่างก็รู้ดีว่าการมาเยือนของคณะ Gumball 3000 ในครั้งนี้ จะสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยวรวมไปถึงกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวให้กับประชาชนบนเกาะปันหยีแห่งนี้อีกด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการสานฝันให้กับเยาวชนบนเกาะปันหยีที่มีใจรักในการเล่นฟุตบอลได้มีโอกาสพัฒนาทักษะการเล่นฟุตบอลไปสู่ระดับมืออาชีพจากนักฟุตบอลระดับโลกด้วยค่ะ ส่วนภาพบรรยากาศการแข่งขันในช่วงบ่ายระหว่างทีม Gumball 3000 และสโมสรปันหยี FC จะดุเดือดสนุกสนานคึกคักแค่ไหน ทีมข่าวของเราจะเกาะขอบสนามเอามาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณคุณณัฐวรรณครับ ฝนตกลมแรงนะครับแต่เชื่อว่าไม่เป็นอุปสรรคต่อกิจกรรมในช่วงวันนี้ด้วย
ครับ แต่ก็อยากให้ฝนหยุดนะเพราะว่าเตะบอลกลางแจ้งนะมันจะได้มีความสนุกสนานกันมากขึ้นครับ
ครับ ครับ